แปดศูนย์สอง มามาเดี๋ยวพี่กดเข้าให้เราพิมพ์เห็นเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันมันพูดมันพูดมึงใช่ไหม
ไหนสุดไอ้เหี้ยไหนสุดเวส
โอ้ย ไอ้พวกเวร
ไหนสุดเวส เออ
ได้
จะต้องนิ่ง
อันอันนี้คือเพื่อนมึงใช่ไหม
นี่แหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกหลุมอีกรอบแล้ว
ไอ้เวสมันแหวนเยอะพี่
ไอ้เหี้ยเราไฮบาบาไฮยาก้าอะไรของมึงอาลีบาบาใช่ไหมมันคือ อาลีบาบามึงนี่นะ มึงเข้าไปกดอะไรเพศเลยนะ
ไอ้เวสมัน
เฮ้ยทุกคนผมจะชนะไงดีวะ
นี่เอาอะไรมากนี่สิทธิพิเศษไงนี่นี่ไงหาทางเข้าคิว สิทธิพิเศษ
เราเราได้ช็อตที่ไม่ต้องที่ไม่ต้องเฟกเลยเว้ย
โอ้โหเฮ้ย
เนี่ยดูดูพี่ดูชื่อดูชื่อพี่ดูชื่อ
พี่ พี่ไปดูชื่อด้วยดูชื่อ
<laughs> เปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
นี่ขาดนี่อีกคนหนึ่งงงแดกสิครับพี่ที่เจ็บงง
ไอ้สัตว์เฮ้ย งงแดดสิครับกูเจ็บอันสุดท้ายเนี่ยงงแดดสิครับเนี่ย
ไอ้เตรียมทำดีมากไอ้พ่อ
แคปภาพก่อนแคปภาพก่อนเดี๋ยวเอาไปลงดีกว่า
ที่เห็นตอนที่ผมโวยวายกันไหมล่ะนั่นแหละไอ้ฟอร์ฟอร์เรนที่ไหนไม่รู้มันเข้ามา
ไอ้ไอ้วอลวิทอ่ะพี่คนที่ชื่อวอลวิทอ่ะ
อ๋อ
ยิงคือทีละวุฒ
นั่นแหละนั่นแหละวิ่งเข้ามาเอาไอ้เวสได้โวยวายผมนี่บอกเลยแต่อยากจะต้องนิ่ง
โอ้โหไอ้ขี้มึงเอาตัวล็อกกันมาด้วยเนี่ย
ตายเลยพี่ ไอ้แยกใจตรงนี้
อะไรพี่ชิวๆชิวๆพี่ชิว
ชิวพี่ชิว
เอ้ยขออย่างเดียวได้ปะห้ามห้ามเอาไอ้นี่ได้ไหมเอามังกรอะ
ได้พี่ได้พี่
ๆอ่าได้
โอเคโอเคโอเค
งั้นผมตีจิ้งหรีดแล้วกัน
<laughs>
พี่คิดว่าพี่จะทนอ่า สายฟ้าผมได้เหรอปิกาจูอ่ะพี่ปิกาจู
ปิกาจู ไฟฟ้าสั่นโว
นี่ติดอาจารย์เลยนะนี่ติดกับอาจารย์เลยนะพี่อยู่ด้วยกันเนี่ย
มีสิกอาจารย์ด้วยกัน ไอ้แม่มีอันติเมตทางเพื่อนกูมีอะไร
มีอัตติยัง ไอ้ที่ไม่เตรียมล็อกกูเต็มที่เลย
มีเปียมีตี
ไอ้เว็บล็อกไอ้เว็บปิดป้อมนี่กูปิดป้อมดิไอ้ยาแล้วเว็บแล้ว
ตัวปิดป้อมนะเจี๊ยบ นะเป็นเยอะอยู่นะเจี๊ยบ นะ
มันตบแปลงร่างแล้วตบแปลงร่างแล้วตบบำบาบาบิบาแล้ว
เราเออเราก็แปลงร่างเลยพลังเฮเฮเฮบาบาไปไง
ตีโดนแต่เบิร์ดไป
เฮ้ย ผมขาดไม่ตาย นนเพื่อนแล้วหนึ่ง <laughs> คุณนางดูเขาก็ทำกับผมดิ ไอ้ที่จะสู้ไงเดี๋ยวเนี่ย
หรือว่าพี่ทำทำใจพี่ทำใจ
เอาแบบ
อ๋อทำใจ
ทำใจ
นายบาบาสวัสดีจ้า
อาลีบาบา
ไอ้บ้าผมชอบการเรียกชื่อพี่มากเลยครับพี่บ้า
ไม่มันไม่ใช่กูเรียกเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหมึงอย่าร้องอีกเหรอเนี่ยเอ้ยตายหนึ่ง
โอ้ยเบส การตายนายไม่สนสาวเพื่อน
ออกการตายไม่สุดเปล่า
แหม
สองตัวก็ตายแล้วมาทำไมต้องสามตัว
เอาพี่ติมติมเข้ามาพอดีเขาก็เลยชนเข้าเลย
เห็นว่า
งงแดกสิครับเนี่ยงงแดกสิครับ
คนแบบ
เฮ้ยติมเอาเลยเอาสุด เอาติว
ไม่ใช่
เอ้ยเย้เย้ดีเย้โดนป้อมยิงเย้ โอ้โห
นี่นะนี่คือการการดักตบ TheSafeN หนึ่ง
พี่ตึงมากครับตึงดิมึงอ่ะกูตึงเพราะมึงอ่ะ อาลีบาบากูตึงเพราะมึงนั่นแหละ กูนึกว่าแบบ
ตัวตึงตัวตึง
เออคนใหม่คนใหม่คนใหม่เข้ามาเออกดเขากดกดเขาเรียกห้องให้กดโทรศัพท์ช้า
โอ้พี่ ถ้าพี่เข้าเข้าไปกดส่องหน้าเฟซอะพี่เห็นว่ามันไม่มีอะไรเลย
ไอเบส มันโคตรเหลี่ยมอ่ะพี่
โอ้โหแต่ละคน
เป็นแค่เฟซที่ผมสมัครไว้ในเกมไอดีเรา
ขอหนึ่งหนึ่งได้ไหมครับบวกเข้ากิวด้วยครับ เดี๋ยวเข้ากิวเดี๋ยวต้อง พี่ยังไม่ได้ทำข้อกำหนดว่าจะเข้าอะไรยังไงพี่ยังไม่ได้คิดไว้
นี่นี่พี่พี่ดูนะนี่คือการเทเข้ากิวพี่เนี่ยไอ้แมปนี้อะไรเทเข้ากิว
นี่ครับ
<laughs> ชนะสามหนึ่งได้ได้เข้าเหรอ
ผ่านผ่านไหมพี่ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
เอา เฮ้ยเอาสักสามสิบศูนย์นะเว้ยสามสิบต้องสามสิบตัวนะเบส
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะแพ้ได้วะไอ้เหี้ยสามสิบตัวเนี่ย
อย่าตีกิฟนะ
เดี๋ยวเข้ากิวเดี๋ยวพี่จะแจ้งทางเพจอีกทีครับว่าอะไรยังไงนะ
มาเก็บเก็บเก็บเอาเก็บเอา
เอ้ย
ต่อเลย
อย่าหลอกดิกูไม่ได้เล่นอยากเล่นบ้างอ่ะ โอ้โห cooldown ulti ของอเลเตอร์ cooldown การเกิดของกูไหนไวไวกว่ากันวะ
พี่
สกินใหม่ก่อนสกินใหม่ก่อน
พี่
ร้อยร้อยสามสิบสี่ทีเดียวตีที
เอ้ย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 เบสเบสเบสยึดแอคยึดแอคยึดยึดแอคยึดแอคยึดแอค
ใช่ก่อน
นั่ง นี่
ยึดแอค
ทำไม
เอ้ยมันมีล็อกอีกแล้ววะโอ้โหมีล็อกอีกแยะ เพื่อนพี่หมดเลยใช่ไหมอ่ะ
ไม่ว่า
อันนี้คือน้องน้องน้องในนี่ครับ น้องที่เข้ามาดูเพจช่วงแรกๆเลยสองคน
ผมจำ
ส่วนอาลีบาบาไม่ใช่มันคือใครไม่รู้มันคือพวกของพวกมันนั่นเอง
มันคือไอ้เบสพี่
เอ้ามันคือเบสเหรอ
ผมเนี่ยแหละ
เอาพี่เขาจะบอกอยู่มันคือเบส
เอ้าแล้วโอ้โหแล้วงงแดกสิครับคือใครอ่ะ
อ่าก็ก็ตึงครับพี่ก็ตึงนะขึ้นไปวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวบอกมึงเห็นกูโมโห
เจ๊ไปชุมนุมเจ๊เจ๊ชุมนุมชุมนุมชุมนุมเจ๊มาชุมนุม
ไม่
ชุมนุม
มึงไอ้เหี้ยมึงให้เกียรติบอกกูบ้าง
ชุมนุม
หยิบแอคหยิบแอคก่อนหยิบแอคก่อน
ไอ้เหี้ย
เจ๊มา
บอกกูไม่มีค่าเลยอะ
กูเต้
ไหนไหนดูดู
โอ้โห
โอ้จบแล้ว
เจ๊ เจ๊จบเลย
คุณนางดูมันทำกับผมดิ
โอ้จบแล้ว
เหมือนเนี่ยโอ้โหเจ๊ว่ะ
โอ้เย่ยังไม่สะใจเลย
อืม
ไม่ ใครตีป้อมวะ
ไม่มีติดคลิปคลิปตี
กูจะชนะยังไงเอ้ยกูฆ่าฆ่าใครไปอีกตัวหนึ่งอะ ขี่ม้าเข้ามาเหรอ
ไอเวิร์ดนะพี่ไอ้ที่มันเข้าพี่ไอติมมันเข้าบ่อพี่มาเข้าบ่ออะ
อ๋อ โอ้เหนื่อยใจว่ะทุกคนดูดิเขาแกล้งผมว่า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจ TheSafeN หนึ่ง นะเข้าไปกดไลค์กันด้วย
ไม่ใช่สองจะเป็นสามเลยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยเบสพี่พี่ตกลงแล้วนะ
หนึ่งก็ไม่ถ้า หนึ่งก็ไม่น่าจะค่อยไหว
โอเค
ไม่จะสองจะเป็นสามเลยยังไงล่ะ
พี่บาทนะหานะพี่เคลคิว
ผ่านได้ผ่านผ่าน
พิรการกดแชร์หน่อยครับมามามาเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกับพิรการ
พี่พี่
อันนี้อัน
เอเอก็คิวผ่านมาเนี่ย
นี่ผมผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยเออว่ะพี่ขอแคปอีกรอบ แคปหน้านี้ก่อน กูชอบชื่อพวกมึงมากเลยเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนได้ปะ
ได้
ได้ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงช่วงไอเนี้ยช่วง
พี่ไม่เปลี่ยน
กี่โมงดีวะช่วงบ่ายๆว่างกันกี่โมงเดี๋ยวพี่นั่งแบบว่า เตรียมเตรียมแล้วเดี๋ยวทำคลิปเดี๋ยวพี่จะเอาไปพากทีหลังไงโหคุณเซฟได้ เอ็ม วี พี ด้วย เป็นไงคุณนางขนาดผมโดนลุมผมยังได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ไม่ใช่หรอกกูมีคนเดียว
บางที
ผม
ผมผม
พี่พี่ปาดเบสก่อนพี่
ผมอยู่คนเดียว น้องพิรการเล่นไหมมามา
ผมว่างนะผมไม่รู้พี่
ไอ้
เงยหน้ามาเห็นน้องพิรการพอดีน้องพิรการมาหนึ่งหนึ่งไหม
ฟอลโล่อันฟอลโล่
อะไรนะทุกคนบอกว่าอะไรนะเบสว่าไงนะ
น้องได้น้องแบบ เอ๊ะผมดูที่เราพูด
มึงพูดอะไรกันวะ
พรุ่งนี้ผมไม่ว่างพี่ว่างดึกๆไงประมาณทุ่มสองทุ่มประมาณนั้น
อ๋อ งั้นเดี๋ยวดึกๆวันไหนพี่จะ stream เสร็จแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะทำอะไรยังเป็นยังไงดี พิรการกดแชร์ก่อนครับน้องพิรการ
โอ้ย
กดแชร์แล้วปรับเป็นสาธารณะครับมันจะได้ขึ้นผู้แชร์
ไอ้ติม ติมติมติม ตัวอะไรดี
ไหน
นะตัวอะไรพี่ไม่ได้ยินเลย
เข้าไปดูด้วย
ดูยังไงอ่ะ
สามสามไง